ในขณะเดียวกันเดี๋ยวเราไปที่ทำเนียบรัฐบาล เพราะอย่างที่บอกกันไว้ว่า
ค่ะ
ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยวันนี้เขาประชุมครม.
ใช
เหล่าคณะรัฐมนต่รีก็เข้าทำเนียบใส่เสื้อเหลืองเข้าทำเนียบกันนะคะวันนี้เดี๋ยวเริ่มที่ท่านสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมน้องนานาเพราะว่าย้อนไปเมื่อวานใช่ไหมคุณชยพลสะท้อนดีจากพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาออกมาแถลงข่าว
ใช่ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการกู้เรือหลวงนะคะท่านสุทินก็ตอบถึงประเด็นนี้นะคะ
ค่ะ
รัฐมนตรีสุทินคลังแสงพูดถึงกรณีที่ก้าวไกลมาตั้งข้อสังเกตเรื่องของการกู้เรือหลวงสุโขทัยที่ไม่กู้ขึ้นมาทั้งลำแล้วก็ล้มประมูลการกู้เรือก่อนหน้านี้ว่าเรื่องนี้ตนเคยตอบกรรมาธิการทหารสภาไปแล้วว่าของเดิมเราจะกู้เองแต่ทางอเมริกาซึ่งเป็นผู้ขายเรือให้กับกองทัพเรือมีข้อตกลงว่าสหรัฐไม่อยากให้ชาติอื่นเข้ามาถึงเทคโนโลยีของเขาแล้วก็มีข้อตกลงอยู่ว่าหากเรือมีปัญหาเขาจะเป็นฝ่ายเดินทางมาซ่อมเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เขายังบอกอีกว่าการกู้เรือด้วยการยกมาทั้งลำในหลายประเทศเคยทำแล้วหักยิ่งจะทำให้เสียหลักฐานส่วนการล้มประมูลนั้นการกู้เรือก่อนหน้านี้เกิดจากเราไม่สามารถฝืนข้อตกลงของสหรัฐได้นะก็อยากให้ไปศึกษาเทคนิคการกู้เรือก่อนพูดเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านรัฐมนตรีกลาโหมกันค่ะ
เพราะฉะนั้นวิธีการกู้เรือเนี่ย ผมอยากให้ ไปศึกษา นะไปศึกษาวิธีการกู้ดีๆค่อยพูด เขาก็ ดูเหมือนสหรัฐเขาก็คุยเรื่องนี้กับทางวิศวกร อย่างละเอียดเขาก็ดูว่าการกู้ที่น่าจะดีที่สุดก็คือการทยอยกู้ซึ่งไม่รู้เขาเรียกศัพท์อะไรเขาเรียกกู้เบา นั่นก็คือเขาก็จะลงไป ถ่ายรูปอะไรไว้ทั้งหมด นะลงถ่ายรูปเก็บหลักฐานเรียบร้อยก่อน แล้วก็ทยอยเช่นว่าเขาจะดูที่ศพก่อน ถ้ามีซากศพเขาก็จะเอาซากศพขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นค่อยเอาเรื่องเทคโนโลยีเอาอาวุธของเขาขึ้นมา แล้วก็ค่อยเอาเรือขึ้นมา แล้วเขาบอกด้วยซ้ำว่าการ กู้โดยการยกทั้งลำ ในหลายประเทศเคยทำแล้วหัก แล้วยิ่งจะทำให้เสียหลักฐาน ทีนี้การล้มประมูล มันก็เกิดเหตุจากว่าหนึ่งก็ข้อตกลงมาแหละ เราฝืนข้อตกลงเขาไม่ได้อันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ย เราประหยัดงบประมาณ ทางสหรัฐเขาใช้งบประมาณของเขามากู้ เราก็ สมทบนิดหน่อย ซึ่งกองทัพเรือเขาก็ยืนยันว่าประหยัดงบของรัฐบาลงบของราชการไปเยอะเพราะฉะนั้นมันก็ผมก็ดูแล้วก็มีแต่ประโยชน์
แต่วันนี้ท่านสุทินใส่เสื้อสีม่วงนะ
ค่ะอืม
ก็เป็นจะใส่สีอะไรก็ได้แล้วแต่ความสมัครใจนั่นเองนะคะแล้วท่านก็พูดเรื่องอื่นด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ เพราะว่าวันนี้ต้องบอกว่าอ่ะมันด้วยความมันเป็นวันประชุม ก็จะได้เจอทุกๆคนนะคะทีนี้ไงผู้สื่อข่าวเขาก็ถามท่านสุทินอีกเพราะว่าท่านสุทินเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมใช่ไหมพี่เอ้ยแล้วเมื่อวานเนี่ยถ้านนายกเนี่ยไปลงพื้นที่ดูบ้านพักของข้าราชการตำรวจทหาร
อืม ค่ะ อืม ท่านนายก ใช่อืม
ท่านก็บอกว่าอยากที่จะปรับปรุงบ้านพักของข้าราชการทหารต่างๆซึ่งท่านไม่ได้เดินทางแค่แบบจังหวัดเดียวไงพี่เอื้อย
ค่ะ
ท่านเนี่ยไปหลายๆจังหวัดถ้าได้ติดตามข่าวของเรากันนะคะวีคที่แล้วไปอุดรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ไงเขาก็เลยมีคนไปถามว่า
อืม
แล้วอย่างเงี้ยท่านนายกเนี่ย ลงไปตรวจพื้นที่ก่อนแต่ท่านรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเนี่ยยังไม่ได้ไปหรือไปทีหลังอ่ะมีแอบหน่อยกันบ้างไหมผู้สื่อข่าวก็ถามแบบนี้ไงคะพี่เอื้อย
อืม
แล้วทีนี้ท่านสุทินเขาก็เลยบอกว่าก็ในส่วนตรงเนี้ยก็ต้องบอกว่ามีการพูดคุยกันก่อนแล้วในวงการวงรับประทานอาหารร่วมกับผบ.เหล่าทัพครั้งล่าสุดนายกบอกว่าจะลงไปดูเรื่องนี้รวมถึงสวัสดิการซึ่งก็เข้าใจตรงกันนะคะขณะที่คุณสุทินเองเนี่ยก็ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมา1ชุดนะฉะนั้นใครสะดวกก็ไปโดยนายกสะดวกก่อนท่านก็ไปก่อนในส่วนของตนค่ะก็จะตามไปเก็บรายละเอียดทีหลังท่านยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาในเรื่องนี้เลยค่ะ
อืม อืม
ก็เหมือนกับแบ่งหน้าที่กันทำแหละค่ะพี่เอื้อย
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีดราม่าอะไรนะและทีนี้ผู้สื่อข่าวเขาก็ได้ถามต่อในประเด็นที่ว่าแล้วไม่ได้รู้สึกว่าเก้าอี้เนี่ยโดนสั่นคลอนใช่หรือไม่เก้าอี้รัฐมนตรีอะค่ะพี่เอื้อย
อืม
แล้วท่านสุทินเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่เพราะว่าได้คุยกันก่อนแล้วและนายกก็เป็นผู้บังคับบัญชาค่ะท่านไปได้ทุกกระทรวงทบวงกรมตามที่อยากให้ไปเพราะท่านก็มาจากนักธุรกิจก่อสร้างไงท่านสนใจแล้วก็มีความรู้ในเรื่องนี้มากกว่าทำบ้านพักอย่างไรก็ให้ประหยัดและก็อยู่กันได้จึงอยากลงพื้นที่ไปดูข้อเท็จจริงอะค่ะแทนที่จะนั่งสั่งการอย่างเดียวทีนี้เมื่อถามว่ามีน้อยใจหรือนอยบ้างไหมคุณสุทินก็บอกว่าปฏิเสธเลยนะคะว่าไม่ค่ะนายกเนี่ยบอกคุณสุทินตลอดแม้ท่านจะไปคุยกับกองทัพอากาศเรื่องสนามกอล์ฟท่านก็บอกว่าจะขอไปดูก่อนส่วนรายละเอียดให้ตนไปเก็บไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ
ค่ะ อืมเอาจริงก็อาจจะเป็นสไตล์ของท่านนายกเศรษฐาด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าเราสังเกตแบบกลางๆเลยนะเวลาท่านจะไปไหนบางทีท่านก็ไปปุบปับแบบไม่แจ้งเหมือนไปตรวจสนาม่บินน่ะเห็นไหม
ค่ะ ใช แต่ท่านเนี่ยชอบลงไปดูพื้นที่ด้วยตัวเองนะพี่เอื้อย
ใช่แล้วก็ไปแบบอาจจะบอกแบบแป๊บๆแล้วก็ไปเหมือนท่านมองว่าเออไปก็จะได้เห็นปัญหาจริงๆ
ค่ะ รวดเร็วรวดเร็ว
แบบไม่ต้องมีการปูพื้นปูอะไรรออย่างนั้นน่ะนะคะ
ประมาณนั้นค่ะก็เป็นสไตล์ของท่านนายกเนาะ
อืม เออเดี๋ยวก็จะได้ชินๆกันนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วนายกจริงๆเขาก็ไปดูได้ทุกเรื่องแหละที่เป็นปัญหาน่ะเพราะเขาไม่ได้เขาก็เหมือนดูทุกกระทรวงนะ
ใช่ ค่ะ คือเป็นหัวหน้ารัฐบาลแหละ
เออนะคะนะคะในขณะเดียวกันอ่ะอีกเรื่องหนึ่งของท่านสุทินมีประเด็นเกี่ยวกับคุณทักษิณนะคะถามว่าจะไปเยี่ยมคุณทักษิณอดีตนายกหรือเปล่าที่บ้านจันทร์ส่องหล้าได้กำหนดวันหรือยังว่าจะไปเยี่ยมวันไหนแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่กำหนดวันขอดูโอกาสที่เหมาะสมนะคะนี่คุณสุทินก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสสเพื่อไทยมายาวนานนะเขาก็เรียกว่าก็ถือว่า
ค่ะ
คุณทักษิณเนี่ยก็คืออดีต หัวหน้าพรรคเพื่อไทยไง
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง สมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ